คำเตือน ข้อมูลตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกับช่อง 19 พารวย OK นะครับ คลิปนี้จะเป็นเลขดับบน เลขดับล่าง เลขดับตามหลัก ดับแต้มบน ดับแต้มล่างเป็นต้นนะครับ มารับชมสไลด์แรกกัน ซึ่งเป็นเลขดับหลักร้อยบนของแอดบ้านนี้มีรักนะครับ จะมีทั้งหมด 6 สูตรด้วยกัน งวดที่ผ่านมาให้เลขดับหลักร้อยบนหลุดไปนะครับ หลุดที่เลข 3 สลากออก 352 สำหรับงวดนี้บ้านนี้มีรัก สรุปเลขดับหลักร้อยบนมาให้ทั้ง 6 สูตร มีเลขดับ 1 4 6 8 9 นะครับ เป็นเลขดับหลักร้อยบน ส่วนที่เหลืออีก 5 ตัว เป็นเลขเด่นหลักร้อยบนนะครับ มีเลขเด่น 0 2 3 5 7 นะครับ เป็นเลขเด่นหลักร้อยบนของบ้านนี้มีรัก จากนั้นมาดูเลขดับหลัก10บนกันนะครับ จะมี 6 สูตรด้วยกันนะครับ ของบ้านนี้มีรักเหมือนเดิม งวดที่ผ่านมาให้เลขดับหลัก10บนผ่านทั้ง 6 สูตรเลยนะครับ พร้อมทั้งให้เข้าเลขเด่น ให้เข้าไปที่เลข 5 ที่หลัก10บนสำหรับบ้านนี้มีรัก ให้เลขดับหลัก10บน งวดนี้ให้ดับ 6 ตัว มีเลขดับ 0 3 4 5 6 9 นะครับ ส่วนที่เหลืออีก 4 ตัว เป็นเลขเด่น 10 บน มีเลขเด่น 1 2 7 8 นะครับ ต่อไปเป็นเลขดับหลักหน่วยบน จะมี2สูตรด้วยกันนะครับ ของแอดบ้านนี้มีรักเหมือนเดิม งวดที่ผ่านมา ให้1กับ3ดับที่หลักหน่วยบนดับผ่านนะครับ ถ้าดูตามสถิติก็ดับผ่านมาทุกงวดยังไม่หลุด สำหรับงวดนี้บ้านนี้มีรัก ให้เลขดับหลักหน่วยบน2ตัว มีเลขดับ1กับ4นะครับ เป็นเลขดับหลักหน่วยบน ส่วนที่เหลืออีก8ตัว เป็นเลขเด่นหลักหน่วยบนนะครับ ซึ่งวันนี้จะเหลือทั้งหมด8ตัวด้วยกัน จากนั้นมาดูเลขดับเสียดายตังกันนะครับ เป็นเลขดับ2ตัวบนตรงๆ ของบ้านนี้มีรักเหมือนเดิมนะครับ งวดที่ผ่านมาให้เลขดับมาทั้งหมด21ชุดด้วยกันนะครับ ก็สามารถให้ดับผ่านทั้ง21ชุด สำหรับงวดนี้ให้เลขดับเสียดายตังตรงๆนะครับ ทั้งหมด23ชุดด้วยกัน มีเลขดับ 07 10 15 20 23 30 31 34 36 44 49 จนถึงสุดท้ายนะครับ 91 93 94 99 เลขดับตรงๆนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักกันนะครับ ซึ่งจะให้เลขเด่นมาทั้งหมด9ตัว เป็นเลขครบบน ส่วนตัวที่10ตัวที่ไม่มีจะเป็นเลขดับบนทุกหลัก เป็นเลขดับของแอดรุจิเลขนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ให้ดับผ่านนะครับ แต่ถ้าดูตามสถิติย้อนหลัง ดับบนหลุดไป2งวด ส่วนที่เหลือดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดรุจิเลข ให้3นะครับดับบนทุกหลัก อีก9ตัวก็เป็นเลขครบบนนะครับ ก็พยายามนำเลขชุดนี้ไปเทียบกับเลขแอดท่านอื่นนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับ10บนกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับหลัก10บนเท่านั้น ของแอด Pimmy ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา ดับ10บนผ่านได้ทั้ง2งวดติด งวดล่าสุดให้1ดับ10บน5มาอยู่10บนสามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอด Pimmy ให้3ดับที่หลัก10บนเท่านั้นนะครับ ให้3ดับ10บน ไม่น่ามาที่หลัก10บน ฝากติดตามให้กับช่อง19พารวยด้วยนะครับ จากนั้นก็มาดูเลขดับล่างทุกหลักกันนะครับ เลขดับขาดล่างของแอดนานา ซึ่งจะให้ชุดเต็มล่างมาทั้งหมด25ชุดด้วยกัน ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา ดับล่างผ่านได้ทั้ง2งวดติดเลยนะครับ งวดล่าสุดให้5ดับล่าง สลักออก20ดับล่างผ่าน ส่วนชุดเต็มล่างก็หลุดไป2งวดติดเหมือนกัน สำหรับวันนี้แอดนานา ให้2ดับล่างทุกหลัก ให้2ดับขาดล่าง ชุดเต็มล่าง25ชุดไปและกลับ มีชุดเด่น5 6 5 7 5 8 5 9 5 0จนถึงสุดท้าย16 17 18 19 10นะครับ จากนั้นมาดูชุดดับ2ตัวบนกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับไปและกลับให้มา10ชุด ของแอดนาคิโณนะครับ เป็นแต้มดับหลัก10หน่วยบนนะครับ ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมาสามารถดับชุด2ตัวบนได้ทั้ง2งวดติดนะครับ งวดแรกให้แต้ม6ดับ งวดต่อมาก็ให้แต้ม6ดับเหมือนกันนะครับ ก็ดับผ่านได้2งวดติด สำหรับงวดนี้แอดนาคิโน ให้แต้ม9นะครับให้แต้ม9ดับแต้ม2ตัวบน แต้ม9มีเลขดับ 09 18 27 36 45 54 63 72 81 90นะครับ หลังจากที่ดูชุดดับ2ตัวบนกันแล้ว ต่อไปมาดูชุดดับ2ตัวล่างกันนะครับ ซึ่งถ้าเราดูใน2งวดที่ผ่านมา สามารถดับชุด2ตัวล่างผ่านได้ทั้ง2งวดเลยนะครับ งวดแรกก็ให้แต้ม4ดับแต้มล่างนะครับ สลากออก87เท่ากับแต้ม5ก็ดับแต้มล่างผ่าน ส่วนงวดล่าสุดให้แต้ม5ดับแต้มล่างนะครับ ออก20เท่ากับแต้ม2ก็ดับแต้มล่างผ่าน สำหรับวันนี้แอนนาคิโน ให้แต้ม1นะครับดับแต้มล่าง เลขดับ2ตัวล่างไปและกลับมีเลขดับ 0 1 1 0 2 3 3 8 4 7 5 6 6 5 7 4 8 3 9 2นะครับ จากนั้นมาดูดับแต้มล่างกันนะครับ ดับแต้ม2ตัวล่าง ของอาจารย์เวียงพิง ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา งวดแรก16พฤษภาคม68ให้แต้ม5ดับแต้มล่างแต้มหลุดไปนะครับ ส่วนงวดล่าสุดให้แต้ม0ดับแต้มล่าง สามารถดับแต้มล่างผ่าน สำหรับวันนี้อาจารย์เวียงพิง ให้แต้ม9ดับแต้มล่าง นำแต้ม9ไปเจาะเลขดับ2ตัวล่างมีเลขดับไปและกลับ 09 18 27 36 45 54 63 72 81 และ90นะครับ ต่อไปก็มาดูดับแต้มล่างกันนะครับ ซึ่งจะให้แต้มดับล่างมา3ตัว เป็นแต้มดับล่างของแอดกลุ่มรักกันพารวย ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา สามารถดับแต้มล่างผ่านได้ทั้ง2งวดติดนะครับ ให้ดับผ่านทั้ง3ตัว งวดล่าสุดให้แต้ม9แต้ม0แต้ม3นะครับ ออก20เท่ากับแต้ม2ดับแต้มล่างผ่าน สำหรับวันนี้แอดกลุ่มรักกันพารวย ให้แต้ม9แต้ม0แต้ม2นะครับแต้ม9 0 2ดับแต้มล่าง แต้ม9ก็มีเลขดับ 09 90 18 81 27 72 36 63 45 54 เป็นต้นนะครับ สำหรับคลิปเลขดับ EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ FC ทุกท่าน เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวแอดขอดูก่อนนะครับว่าจะขึ้นเลขดับหรือว่าเลขเด่นให้ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ไม่กดเลื่อนผ่านกันนะครับเพราะว่าแอดต้องการชั่วโมงสวัสดีครับ